จิตวิทยาทำให้แฟนลดสถานะ ต้องคลานกลับมา สาเหตุของคนที่ไม่ work สวยก็ยังโดนทิ้งรวยก็ยังโดนทิ้งเก่งก็ยังโดนทิ้งหล่อก็ยังโดนทิ้งเก่งหล่อสวยรวยดีดังมีครบทุกอย่างก็ยังโดนทิ้งเป็นเพราะคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับหลายคนคิดว่าคุณค่ามันก็คือภายนอกหรือบางคนคิดว่าคุณค่ามันก็คือภายในนะครับการคิดบวกการเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสครูคมบอกว่าไม่ใช่ครับต้องประกอบด้วย2ส่วนครับที่จะดึงดูดคนเข้ามาครับ1ครับ mindset ครับบางคนบุคลิกภายนอกดีหมด แต่ mindset ไม่ใช่วิธีคิดไม่ใช่เพราะเนี่ยวิธีการเปลี่ยน mindset ของคุณเนี่ย มันต้องเปลี่ยนที่จุดนี้ครับ B คุณมีความเชื่อต่อตัวเองว่าอย่างไรหรือเรียกอีกอย่างคือโปรแกรมในจิตใต้สำนึกครับจิตใต้สำนึกมีหน้าที่อะไร ทำให้ชีวิตของคุณมันคงเส้นคงวาถ้าคุณเชื่อว่าคุณต้องวิ่งไล่ตามความรักชีวิตต้องหาแฟนคุณต้องวิ่งไล่ตามอยู่แบบนี้ตลอดเพราะเนี่ย ถ้าวันนี้โปรแกรมของคุณยังคงเป็นโปรแกรมไล่ล่าความรักคุณยังเชื่อว่าตัวเองดีไม่พอครับฉันมันเป็นสิวเป็นฝ้าโปรแกรมที่คุณเชื่อว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความรักดีๆไม่คู่ควรกับคนดีๆไม่คู่ควรกับโอกาสดีๆจิตใต้สำนึกมีหน้าที่เลย ทำให้ชีวิตของคุณคงเส้นคงวาทำท่าจะไปได้ดีทำท่าจะไปได้สวยชีวิตก็ต้องวินาศสันตโลแล้วกลับมาอยู่ที่เดิมครับฉะนั้นเนี่ยครับ คุณเลยต้องเปลี่ยนโปรแกรมครับเป็นอะไรครับเป็นความรักเนี่ย ไล่ล่าฉันครับคุณต้องเปลี่ยนโปรแกรมให้จิตใต้สำนึกครับคุณต้องบอกว่าความรักนี่มันไล่ล่าฉันคุณเชื่อไหมครับพอคุณเปลี่ยนโปรแกรมใหม่วิธีคิดของคุณมันจะเปลี่ยนไปความเชื่อของคุณมันจะเปลี่ยนไป อันที่สองคือ skill set ครับคุณ action อะไรหนึ่ง being ของคุณคุณเชื่อว่าอะไรนั่นคือจิตใต้สำนึกจะทำให้ชีวิตของคุณมันคงเส้นคงวาถ้าคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนรวยคุณใช้เงินยังไงก็ตามแต่คุณจะพบโอกาสในการทำให้เงินมันเข้ามาหาคุณได้ตลอดหมายความว่าเมื่อ being ของคุณเนี่ยคุณมีโปรแกรมแบบดีๆบวกกับ2ครับคุณ action ครับ how to แบบดีๆ how to ที่ถูกต้องครับมันจะ ทำให้ชีวิตรักของคุณเนี่ยสมบูรณ์ 100% ครับแต่ถ้าวันนี้นะคุณมี how to นะครับหลายคนเรียนเทคนิคนะครับหลายคนอ่านหนังสือ Dark Psychology จิตวิทยาสายมืดจิตวิทยาความรักนะครับบางคนเรียนคอร์สใดๆก็ตามแต่ที่มันใช้ไม่ได้ผลสาเหตุเพราะอะไรครับสาเหตุที่ใช้ไม่ได้ผลเพราะ being ครับเพราะความเชื่อเดิมเพราะโปรแกรมเดิมครับ จิตใต้สำนึกเลยทำให้ผลลัพธ์กลับไปที่เดิมครับเพราะเนี่ยต่อให้คุณให้เงินให้ทองเอาอกเอาใจนะครับพยายามโทรพยายามทักผลลัพธ์ของคุณก็จะเท่ากับศูนย์ครับเพราะเดี๋ยวคุณก็เผลอพูดคำบางคำออกไปอีก หรือบางทีคุณส่งข้อความไปดีแล้วแต่ความคิดของคุณมันจะเกิดความกังวลกระวายใจกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ตอบกลัวว่าเดี๋ยวตัวเองจะโดนดองแชทเดี๋ยวว่าฉันจะเสียศักดิ์ศรีคุณก็ไปกดยกเลิกข้อความอีกทั้งที่การส่งข้อความครั้งนั้นอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณกลับมาเชื่อมต่อกันได้ แต่คุณจะเกิดความร้อนรนครับคุณจะเกิดความกลัวคุณจะมีความสับสนมั่วกันไปหมดแล้วก็ไปยกเลิกข้อความนั้นแทนที่ความรักของคุณจะได้กลับมาดีกันเหมือนเดิม ก็กลายเป็นว่าพังเพราะอะไรครับเพราะจิตใต้สำนึกจะทำให้คุณกลับไปอยู่ในจุดที่คุณโปรแกรมเอาไว้ และชีวิตของคุณก็เจอแต่เรื่องราวโดนลดสถานะเรื่องราวแย่ๆต้องวิ่งไล่ตามเขาไม่สนใจ เราต้องเอาใจอยู่ฝ่ายเดียวตลอดทั้งชีวิตครับครูคมมี10ประโยคครับการลงโปรแกรมใหม่ ให้พิมพ์รหัสว่ารักตัวเองครับจะมี10ประโยคที่คุณจะต้องเอาไปใส่โปรแกรมในหัวของคุณเองใหม่แล้วครูคมการันตีเลยครับว่าไอ้10ประโยคนี้พอคุณเอาไปอ่านนะคุณจะรู้สึกเบา คุณจะรู้สึกดีขึ้นมาทันทีหลังจากคุณอ่าน10ประโยคนี้ครับซึ่งมันต้องเป็นโปรแกรมใหม่ของชีวิตคุณครับ